ร้องเพลงประเทศประเทศไทยหน่อยสิ เดี๋ยวเรียก
สายชิชัย
อ่านั่งดีๆนั่งดีๆนั่งดีๆร้องดีๆอ่ะหนูจำได้ตอนเช้าอ่ะที่หนูร้องเพลงอ่ะ
ไม่บอกไม่บอก
เอาวันนั้นหนูยังร้องได้เลยร้องเพลงชาติไทยอ่ะ
บัวมันมาสายชิชัยวิมมาตัด
เอาไปโรงเรียนไม่ได้ครูไม่ได้สอนเหรอ
สอนแต่นิกกี้ไม่รู้
อ่ะหนูร้องหนูร้องเพลงประเทศไทยไง ประเทศไทย รวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทยอ่ะ
หนูขอร้องหนูขอร้อง
อ่ะร้องด้วยกันก็ได้มา
ประเทศไทยรวมไปเรือชาติไทย เป็นประชารัฐประไทยของไทยเพื่อส่วนแม่ใช่บัวมาเรือสาธิชัย
เป็น
ประชารัฐประไทยของไทย
ตด
ตดจะไม่ตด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 จะแม่นแม่นแม่น
โอ้ยไปโรงเรียนร้องได้แค่นี้หรือไงงั้นคุณครูก็ให้สอบตกสักทีเลยสิ
ประเทศไทย
เอาร้องดีๆร้องดีๆเดี๋ยวตำรวจจับนะ
ประเทศไทยรวมไปเรือชาติไทย เป็นภาษาหลักประไทย
ตำรวจจับนะกี้ไม่พูดความจริงอะเนี่ย เอาไหมอ่ะหนูต้องร้องเพลงชาติไทยให้ได้เพราะหนูเป็นคนไทย เอาร้อง
ประเทศไทยรวมไปเรือชาติไทย เป็นภาษาหลักประไทยของไทยคือส่วน
อูสมมันเอาอันอ่อน
รวมไปเรือมา
ลักษณะเทไทย
ที่รักสมุทร
แต่ละหมดไปหาเตอะไรจะไปให้ให้ไปที
สลาดเรื่องจุบจะไปทาลีถ้าเลิกประเทศประไทยทวีไปใช่พายุ
จบแล้วใช่ไหม
ใช่แล้ว
แต่มั่นใจไหมว่าร้องถูก
ถูก